โอเคคนด้ไหมใหญให่ขนาดนั้นเอาวาเอาวางแม่ค้าอาพี่อาบ้าอาพี่ว่าบ้าลีลาเหมือนเป็นหัวใจเลยอ่ะร้านอาหารดังๆระดับมิชลินไกด์เนี่ยเขาก็ใช้อันนี้กันนะครับเอ้ยอยากขอสู้ๆสิโอเขอช่วยจัดจานหล่ะคะเก่งจังเลยโอ้ยทำไมต้องจัด เห็ดเป็ดอะไรลูกเห็ดมาชูมาชูโอเควางไว้ตรงไหนดีคะตรงนี้อ่าตรงนี้ค่ะสวยเลยโอ้โหสวยด้วยและนี้เรียกว่าอะไรคะทัมกิ้นไว้ตรงนี้ได้ไหมคะไม่ได้โอเคไม่ได้อ้าวแย่แล้วไว้ตรงไหนดีไว้ตรงไหนคะเอาไว้ตรงนี้โอเคนะคะโอ้โหลูกยังมีจินตนาการเลย นีไม่ใช่เอาไว้ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ได้ไหมคะไม่ใช่โอเคขออย่างคะอันนี้อันนร้อนอันนี้ร้อนร้อนไหมเอาเป่าไหมร้อนร้อนเปล่าโอเคอ่ะเฉยสวยค่ะเดี๋ยวต้องทำนี้ทำนี้กุดอร่อยนะครับ ตกโรงใครเป็นคนจ่ายตังค์หนูและป่าไม่ใช่หรอแล้วใครจ่ายตังค์ไอ้บ้าไอ้บามีตังค์ไหมคะไม่มีตังค์อ้โหอันนี้เหมือนแครอทเลยใช่ตต้องัแครอทตั้เบาๆนะลูกโอ้แม่ค้าแม่ค้าโอ้อ่าอ่าอ่าพัดพัดตรงนี้ตีฟ้าตีฟ้า ไม่ขาดทั่งท่าโคตรโหดเปิดไฟเสร็จแล้วส้มตาของตาพี่เปิดทั้งท่าดมพัดพัดว้าเออโอปปี่ด้วยเออได้เคใส่จานด้วยเอปปี้เบบี้อ่ะต่อไปให้อัญญาทำขนมทำขนมข้อไหนข้อค่ะอันนี้จำรถพี่ด้วยหรอบฮะอันไอ้ว่าไอ้ว่าถอยจัดในพิธีมาด้วยอ่ะพิธีไว้ย่างไงเดี๋ยวเราไปดึงกลางกุ้งพอคาคนหนึ่งไปเข้าห้องน้ำ แ๊บนึงรอแ๊บนึงนี่ไปมันได้ไหมอย่างเงี้ยนี่เงินที่แกขอนยวมาแล้วแต่ก็หากระทะไหนว่าตามอีกสิคะตามอยู่ไหนตาป๊อปอปปนีไินเ้เนยแด่อเชื่ยแคสขนมค้กทนี้วางแคขนมโ้กน้ำาไหล เอานีพัดเห็นป่ามันมีรูเนี่ยมันเอาไว้พัดพัดพัดนี่เหรอคะหลังเราทำขนมโคกีนกันเองไหมไม่ต้องขนมโคก็ได้ทำอันนี้ก็ได้ใขเปอานว่านี่ง่ายสุดทำ่นี่ท้วนี่ที่นี่ที่นี่ที่นา่ท่นม่ี่นี่ที่นม่ที่นี่ทอ่นี่ที่นี่ที่ี่ทีน่นนี่่น่ทน่น่่่่อ่อมน่อม่ อ๋อเขาให้พ uh. ี oh, don t, don t, don t. ่พี่ไปแกล้งเจจอแกล้งพี่ก่อนจอนก่วันนีไปปิดเล่นปิดร้านเหรอเขาอยากจะร้องแบบอยาจะปิดกิจการเล่นยเล่นอยู่นะ ใใจใส่ใจร้อตั้มา 好，爸耶！